สวัสดีครับ กลับมาคุยกันต่อนะครับ จากครั้งที่แล้วที่เราดู ยี่สิบ สิ่งที่น่าจะลองปล่อยวางไป วันนี้เราจะมาลงลึกกันอีกหน่อยครับ กับ สิบเอ็ด กลยุทธ์สุดท้าย คือจากทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด กลยุทธ์ อันนี้จะช่วยให้การปล่อยวางมันเอ่อไม่ใช่แค่ความคิด แต่เป็นสิ่งที่ทำได้จริง ๆ
ค่ะ ครั้งที่แล้วเหมือนเราเห็นภาพรวมว่าควรจะปล่อยอะไรดี ครั้งนี้ก็เหมือนกับว่าเรากำลังจะได้รับแบบว่าชุดเครื่องมือ หรือวิธีปฏิบัติเลยนะคะสำหรับคนที่รู้สึกว่าอยากปล่อยนะ แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงประมาณนี้ค่ะ
ใช่ครับ เป้าหมายคือให้มีแนวทางที่ชัดเจนขึ้นว่าจะคลายสิ่งที่แบกไว้ออกไปยังไงได้บ้าง
ค่ะ แล้วกลยุทธ์ชุดหลังนี่นะคะ ก็จะเน้นวิธีปฏิบัติจริง แล้วก็การปรับมุมมองด้วยค่ะ มีหลายอย่างเลย ตั้งแต่เทคนิคจัดการความกลัว การมองอนาคตหรือสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ในมุมใหม่ๆ การดึงสติตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบัน การใช้สภาพแวดล้อมรอบตัวมาช่วย ไปจนถึงเรื่องเออการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจ แล้วก็การเข้าใจว่าเวลาก็ช่วยได้เหมือนกันค่ะ
อืมอืมฟังดูเป็นภาคปฏิบัติที่เข้มข้นเลยนะครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องเครื่องมือชิ้นแรกกันเลยดีกว่าครับ กลยุทธ์ที่ สิบเอ็ด การหยุดคิดหายนะล่วงหน้า หรือที่เรียกว่า catastrophic thinking อันนี้น่าจะคุ้นๆกันเยอะนะครับ
ใช่ค่ะ อาการนี้คือแบบว่า พอเจออะไรนิดเดียวก็คิดไปถึงเรื่องร้ายแรงที่สุดเลย
ใช่ใช่ อย่างที่ในข้อมูลยกตัวอย่าง แค่เจ้านายเรียกพบ ก็คิดไปนู่นเลย ต้องโดนตำหนิแน่ ๆ หรือเผลอๆโดนไล่ออก
ใช่เลยค่ะ ทั้งที่จริงอาจจะแค่เรียกไปชมหรือคุยงานทั่วไปก็ได้ เหมือนสมองเรามันสร้างหนังดราม่าฉายล่วงหน้าให้ตัวเองตลอดเวลาเลยค่ะ
อืม แล้วเราจะหยุดมันยังไงดีครับไอ้ความคิดแบบนี้
สิ่งที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็อาจจะช่วยให้เราเบรกความคิดนี้ได้ คือการรู้ว่าเอ่อมันเป็นนกลไกป้องกันตัวของสมองที่ทำงานเกินไปนิดนึง มีข้อมูลบอกนะคะว่ากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเรื่องร้ายแรงที่เรากลัวมากๆเนี่ย มันไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลย
อ๋อจริงเหรอครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
ค่ะ เยอะมากนะคะ คือสมองพยายามเตรียมเราให้พร้อมรับมือสิ่งเลวร้ายที่สุดก็จริง แต่มันกลับสร้างความเครียดความกังวลให้เราแบบไม่จำเป็นเลย การที่เราแค่รู้ทันว่า อ๋อ นี่ความคิดหายนะกำลังทำงานนะ แล้วก็ลองท้าทายมันด้วยความจริงว่า เออ ส่วนใหญ่มันไม่เกิดหรอก อันนี้เป็นก้าวแรกที่สำคัญเลยค่ะในการดึงเบรกความคิดนี้
คือไม่ใช่ให้มองโลกสวยนะครับ แต่ให้มองตามจริงมากขึ้น
ถูกต้องค่ะ มองตามความเป็นจริงมากขึ้น
การรู้ทันความคิดตัวเองนี่สำคัญจริง ๆ พอเราไม่ตกเป็นเหยื่อความคิดลบสุดโต่ง มันก็เหมือนปลดปล่อยตัวเองไปได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งก็นำมาสู่ประเด็นที่เกี่ยวข้องกันในข้อ สิบสอง คือการยอมรับว่าเราควบคุมไม่ได้ทุกอย่าง อันนี้ฟังดูง่ายแต่เอาเข้าจริงก็ยากเหมือนกันนะครับ ในชีวิตประจำวันเราเจอเรื่องแบบนี้ตลอดเลย
ใช่เลยค่ะ ตัวอย่างคลาสสิกมาก ๆ ก็คือรถติด ฝนตก หรือแม้แต่ความคิดการกระทำของคนอื่น สิ่งเหล่านี้มันอยู่เหนือการควบคุมของเราจริง ๆ ค่ะ การไปหัวเสียหงุดหงิดหรือพยายามจะไปเปลี่ยนมันเนี่ย ส่วนใหญ่มันเอ่อเปล่าประโยชน์ แล้วก็เสียพลังงานไปเปล่าๆ ค่ะ หลักการสำคัญคือเราต้องแยกให้ออกก่อนว่า อะไรที่เราพอจะจัดการได้ควบคุมได้กับอะไรที่มันไม่ได้จริง ๆ แล้วก็เลือกลงแรงลงพลังงานของเรากับส่วนที่ควบคุมได้พอค่ะ เช่น การตอบสนองของเราเอง การวางแผนรับมือหรือจัดการอารมณ์ตัวเอง ส่วนสิ่งที่คุมไม่ได้ก็ อืม ต้องเรียนรู้ที่จะวางมันลง ปล่อยให้มันเป็นไปตามเรื่องของมัน
เหมือนเลือกสู้ให้ถูกที่นะครับ ใช้แรงกับสิ่งที่เปลี่ยนได้จริง ดีกว่าไปชนกำแพง
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นการบริหารพลังใจเราอย่างฉลาด ลดภาระที่ไม่จำเป็นค่ะ
พอพูดถึงการจัดการพลังใจ การอยู่กับความเป็นจริง ข้อ สิบสาม เรื่องฝึกสติ mindfulness ก็ดูจะเข้ามาช่วยได้มากเลย ผมชอบตัวอย่างเรื่องกินข้าวไปเล่นมือถือไป จนไม่รู้รสชาติอาหารเลย อันนี้เห็นภาพชัดมากครับ เหมือนเราใช้ชีวิตแบบออโต้พายลอตแต่ไม่ได้อยู่จริง ๆ
แต่หัวใจของมันคือการฝึกรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ ไม่ว่ากำลังทำอะไรอยู่ก็ตาม แค่ลองสังเกตความคิด ความรู้สึกหรือสิ่งที่รับรู้ผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจ โดยที่ไม่ต้องไปตัดสินมัน ไม่ต้องไหลตามความคิดฟุ้งซ่านไปอดีตหรืออนาคต แหล่งข้อมูลเขาเน้นเลยว่า ปัจจุบันขณะคือของขวัญจริง ๆ ค่ะ
อื้อหือคำคมเลยนะครับ
ค่ะ การกลับมาอยู่กับลมหายใจ การเคลื่อนไหว หรือแม้แต่แค่รับรู้รสชาติอาหารตรงหน้าเนี่ย คือการดึงตัวเองกลับมาสัมผัสชีวิตจริง ๆ นะวินาทีนั้น มันช่วยลดความฟุ้งซ่านได้เยอะ แล้วใจก็จะสงบลงค่ะ เป็นการฝึกอยู่กับความจริงตรงหน้าอย่างแท้จริงเลย
เหมือนฝึกกล้ามเนื้อใจให้แข็งแรง ให้กลับมาอยู่กับปัจจุบันจริง ๆ ไม่ใช่สิ่งที่คิดไปเอง หรือเรื่องที่ผ่านไปแล้ว ทีนี้จากเรื่องข้างในใจเรามาดูเรื่องข้างนอกที่ส่งผลถึงใจเราบ้าง ข้อ สิบสี่ การเปลี่ยนสภาพแวดล้อม แนวคิดที่ว่าโต๊ะทำงานรกแล้วใจก็รกตามนี้ เออผมว่าจริงนะ พอลองจัดโต๊ะให้โล่งๆ มันรู้สึกดีขึ้นจริง ๆ
ใช่ค่ะ มันมีความเชื่อมโยงกันอยู่นะคะ สภาพแวดล้อมภายนอกเนี่ย มันสะท้อนแล้วก็ส่งผลต่อข้างในใจเรา การที่เราเคลียร์ของเก่าของที่ไม่ใช้ หรือของที่มันผูกกับความทรงจำที่เราอยากจะปล่อยวางออกไปเนี่ย มันไม่ใช่แค่การจัดระเบียบพื้นที่ทางกายภาพนะคะ แต่มันเหมือนการปล่อยวางความยึดติดทางใจที่เรามีต่อของพวกนั้นด้วย
อ๋อ เหมือนเคลียร์ของก็เคลียร์ใจไปพร้อมกัน
ประมาณนั้นเลยค่ะ เหมือนเราประกาศผ่านการกระทำว่า เราพร้อมจะเคลียร์พื้นที่ว่างทั้งข้างนอกและข้างใน เพื่อต้อนรับสิ่งใหม่ๆ หรือความรู้สึกที่มันปลอดโปร่งขึ้น การสร้างสภาพแวดล้อมที่สะอาด เป็นระเบียบ มันส่งเสริมให้ใจเราสงบ แล้วก็ปลอดโปร่งทำไปด้วยจริง ๆ ค่ะ
โห งี้การจัดบ้านจัดโต๊ะทำงานก็เป็นเครื่องมือปล่อยวางได้เลยสินะครับ พอสภาพแวดล้อมเปลี่ยน แล้วอีกอย่างที่ช่วยได้ คือการปรับพฤติกรรมเราเอง ข้อ สิบห้า สร้างกิจวัตรใหม่ ตัวอย่างเรื่องเลิกกับแฟนแล้ว ยังฟังแต่เพลงเศร้าเก่าๆที่เคยฟังด้วยกันนี่ เจ็บแต่จริงมากครับ เหมือนเราจงใจไปสะกิดแผลตัวเองซ้ำๆ
ทรงจำและความรู้สึกนั้นให้มันลึกขึ้นไปอีก การสร้างกิจวัตรใหม่ก็เลยเป็นการเอ่อแทรกแซงวงจรนั้นอย่างจงใจค่ะ คือสร้างเส้นทางใหม่ๆ ให้ความคิดและความรู้สึกเรา ไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่อะไรเลยนะคะ อาจจะแค่ลองเปลี่ยนเส้นทางกลับบ้าน ลองฟังเพลงแนวใหม่ที่ไม่เคยฟัง หากิจกรรมใหม่ทำในช่วงเวลาเดิมๆที่เคยทำกับคนเก่า
หรือไปร้านกาแฟร้านใหม่ที่ไม่เคยไป
ใช่ค่ะ ไปในที่ที่ไม่คุ้นเคย มันเหมือนส่งสัญญาณให้สมองกับใจเราว่า เออ เรากำลังเริ่มใหม่นะ แล้วก็ค่อยๆ สร้างพื้นที่ให้ความรู้สึกใหม่ ๆ มันเข้ามาแทนที่ค่ะ
มันเป็นการรีเซ็ตระบบด้วยการกระทำใหม่ ๆ นะครับ แต่บางทีการพยายามทำอะไรพวกนี้คนเดียวมันก็หนักเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็นำมาสู่ข้อ สิบหก พอดีเลยครับ หาคนคุยหรือหากลุ่มปลอดภัย Safe Zone พลังของการมีคนรับฟังนี่สำคัญจริง ๆ นะครับ บางทีแค่ได้พูดได้ระบายออกมา ก็เหมือนยกอะไรหนัก ๆ ออกจากอกไว้ได้เยอะเลย
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ คือเน้นเลยว่าการปล่อยวางเนี่ยไม่ใช่ภารกิจที่ต้องทำคนเดียวเสมอไป มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมนะคะ การมีเครือข่ายสนับสนุน หรือ support system ที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิท ครอบครัวที่เข้าใจ หรือแม้กระทั่งกลุ่มคนที่เคยผ่านประสบการณ์คล้าย ๆ กัน มันเป็นทรัพยากรที่มีค่ามากๆเลยค่ะ
จริงครับ การมีคนเข้าใจนี่มันฮีลใจได้เยอะเลย
ใช่ค่ะ การได้คุยในพื้นที่ที่เรารู้สึกปลอดภัย ไม่ถูกตัดสิน ได้ฟังมุมมองใหม่ ๆ หรือแค่รู้ว่ามีคนเข้าใจและอยู่ข้างๆ มันสร้างความแตกต่างได้มหาศาลเลยนะคะ ช่วยยืนยันว่าความรู้สึกเราไม่ใช่เรื่องแปลก เราไม่ได้เผชิญปัญหานี้คนเดียว ซึ่งมันช่วยลดภาระทางใจ แล้วก็ให้กำลังใจในการก้าวต่อไปได้เยอะเลยค่ะ
การมีเพื่อนร่วมทาง หรืออย่างน้อยมีคนรับฟัง ก็ช่วยให้เบาขึ้นเยอะเลยนะครับ ทีนี้มาถึงข้อที่อาจจะท้าทายความรู้สึกหน่อย ข้อ สิบเจ็ด ฝึกการให้อภัย forgiveness คำนี้พูดง่ายแต่ทำยากนะครับ โดยเฉพาะถ้าเราเป็นฝ่ายถูกกระทำแต่ในบริบทของการปล่อยวางเนี่ย การให้อภัยเหมือนจะไม่ได้เน้นไปที่อีกฝ่ายเท่าไหร่
ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันถูก หรือเราลืมความเจ็บปวดไปแล้ว หรือเป็นการยอมแพ้ต่ออีกฝ่ายนะคะ แต่มันคือการตัดสินใจที่จะปลดปล่อยตัวเราเองออกจากพันธนาการของความโกรธ ความแค้น ความขุ่นเคือง ที่มันกัดกินใจเราอยู่ตลอดเวลาค่ะ
อ๋อ คือโฟกัสที่ตัวเราเอง
ถูกต้องค่ะคำถามสำคัญไม่ใช่ว่า เขาสมควรได้รับการให้อภัยไหม แต่คือเราต่างหากสมควรได้รับความสงบสุขคืนมาหรือเปล่า การกอดความขุ่นเคืองไว้ มันเหมือนเราดื่มยาพิษ แล้วหวังให้คนอื่นเป็นอะไรไป ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลย
โหเปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยครับ
ค่ะ การให้อภัยจึงเป็นการทำเพื่อปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากอารมณ์ลบเหล่านั้น เพื่อที่เราจะได้เดินหน้าต่อไปได้ โดยไม่ถูกอดีตถ่วงไว้นะคะ
เป็นการให้ของขวัญกับตัวเอง คือความสงบสุขนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เชื่อมโยงกับการปล่อยวางภาระในความสัมพันธ์ได้เหมือนกัน อย่างในข้อ สิบแปด ที่กลับมาเน้นเรื่องเลิกนับแต้มในความสัมพันธ์ ครั้งก่อนเราคุยกันไปแล้ว แต่ครั้งนี้เหมือนจะลงลึกขึ้นว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ แต่เป็นทัศนคติโดยรวมเลย
ใช่เลยค่ะ การมองความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือเพื่อน ในลักษณะของการทำบัญชี ใครให้เท่าไหร่ ใครรับเท่าไหร่ ใครติดค้างใคร มันเปลี่ยน dynamic ของความสัมพันธ์ไปเลยนะคะ จากพื้นที่ของความรู้สึกดีๆ การ support กัน มันกลายเป็นเหมือน
เหมือนธุรกิจเลย
คล้ายๆ อย่างนั้นค่ะ เหมือนการทำธุรกรรม หรือการแข่งขันที่คอยจับผิดว่า ใครได้เปรียบเสียเปรียบ ซึ่งมันมันหนักอึ้งแล้วก็เป็นภาระทางใจมากๆ การคิดแบบนี้มันสร้างความคาดหวัง ความกดดัน แล้วก็ความไม่พอใจได้ง่ายมากเลยค่ะ
อืม จริงครับ
การปล่อยวางความคิดเรื่องการนับแต้ม หรือการพยายามทำให้ทุกอย่างมันเท่ากันตลอดเวลา จะช่วยให้ความสัมพันธ์มันกลับมาเป็นธรรมชาติ เบาสบายแล้วก็มีความสุขจริง ๆ มากขึ้นค่ะ คือการให้และรับด้วยใจไม่ใช่ด้วยการคำนวณ
ทำให้ความสัมพันธ์มันหายใจหายคอได้มากขึ้นเยอะเลยนะครับ จากเรื่องความสัมพันธ์มาสู่สัจธรรมที่ใหญ่ขึ้นไปอีกในข้อ สิบเก้า คือการยอมรับการเปลี่ยนแปลง อันนี้เป็นความจริงที่เลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป ทั้งงาน คนรอบตัว หรือแม้แต่ตัวเราเอง
การยอมรับความจริงข้อนี้ได้อย่างลึกซึ้งนะคะ คือแก่นสำคัญของการปล่อยวางในหลาย ๆ เรื่องเลยค่ะ เพราะความทุกข์ส่วนใหญ่มันเกิดจากการที่เราไปยึดติดกับสิ่งที่มันเคยเป็นหรือควรจะเป็นในความคิดเรา แล้วก็ไปต่อต้านความจริงที่ว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว
การฝืนความจริงนี้เองที่ทำให้ถูก
ใจค่ะ การยอมรับการเปลี่ยนแปลงไม่ได้แปลว่าเราต้องชอบมันเสมอนะคะ แต่หมายถึงการรับรู้และไม่ต่อต้านความจริงที่ว่าสิ่งต่างๆ มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสีย การพลัดพราก หรือการเปลี่ยนสถานะต่างๆ การเปิดใจยอมรับความไม่แน่นอน ความไม่เที่ยงนี้แหละค่ะ คือประตูสู่ความสงบ เพราะเราหยุดสู้รบกับความเป็นจริงที่มันเปลี่ยนไปแล้ว
การยอมรับความจริงข้อนี้ได้ก็เหมือนปลดล็อกด่านใหญ่ ๆ ในใจเลยนะครับ พอเรายอมรับว่าสิ่งเก่ามันเปลี่ยนไปแล้วหรือจบลงแล้ว สิ่งที่ควรนำต่อไปก็คือข้อ ยี่สิบ การเลือกโฟกัสกับสิ่งใหม่ อันนี้ดูเป็นกลยุทธ์เชิงรุกที่ชัดเจนมากเลยครับ
ใช่ค่ะ แทนที่จะจมอยู่กับความผิดพลาดในอดีต ความล้มเหลวของโปรเจกต์เก่า หรือความสัมพันธ์ที่จบไป กลยุทธ์นี้เสนอให้เราเปลี่ยนช่อง ความคิดความสนใจอย่างจงใจเลยค่ะ หันเหพลังงานทรัพยากรทางความคิดของเรา ไปสู่การสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ แทน
เช่นอะไรบ้างครับ
ใหม่ ๆ หรือแม้แต่การพัฒนาตัวเองในด้านอื่น ๆ ค่ะ กลไกของมันเรียบง่าย แต่ทรงพลังงานและความคิดที่เราทุ่มให้กับสิ่งใหม่เนี่ย มันจะค่อยๆ เข้ามาแทนที่พื้นที่ในใจเรา แล้วก็จะเบียดขับความคิดความรู้สึกเกี่ยวกับสิ่งเก่าออกไปโดยธรรมชาติเลยค่ะ
อ๋อ เหมือนเราเปิดหน้าต่างรับลมใหม่เข้ามา ลมเก่าที่อับๆอยู่ก็ถูกพัดออกไปเอง
ถูกต้องค่ะ คล้ายๆ แบบนั้นเลย
เหมือนเติมน้ำดีไล่น้ำเสียนะครับ สร้างสิ่งใหม่เข้ามาแทนที่สิ่งเก่าไปเลย และเราก็มาถึงกลยุทธ์สุดท้ายครับ ข้อ ยี่สิบเอ็ด ใช้เวลาเป็นเพื่อน ประโยคที่ว่าเวลาคือหมอที่ดีที่สุดนี่ได้ยินบ่อยนะครับ แต่ในบริบทนี้มันมีความหมายยังไงครับ
ในบริบทของการปล่อยวางนะคะ การใช้เวลาเป็นเพื่อน ไม่ได้หมายถึงการอยู่เฉยๆ แล้วรอให้ทุกอย่างดีขึ้นเอง แต่มันคือการยอมรับว่ากระบวนการเยียวยา แล้วก็การปล่อยวางบางเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องที่มันกระทบใจเราแรงๆ เนี่ย มันต้องใช้เวลาจริง ๆ ค่ะ บาดแผลทางใจบางอย่างมันลึกเกินกว่าจะหายได้ในวันสองวัน อืม เข้าใจได้ครับ การไปกดดันตัวเองว่าต้องปล่อยให้ได้เดี๋ยวนี้ มันอาจจะยิ่งสร้างความเครียดความรู้สึกผิดหวังให้ตัวเอง การยอมรับว่าต้องให้เวลาทำหน้าที่ของมัน ควบคู่ไปกับการใช้กลยุทธ์อื่น ๆ ที่เราคุยกันมา เช่นการดูแลตัวเอง การหาคนคุย หรือการฝึกสติ มันคือการให้เกียรติกระบวนการเยียวยาของตัวเราเองค่ะ
คือใจดีกับตัวเองมากขึ้น
ใช่ค่ะ การอดทนและใจดีกับตัวเองระหว่างทาง ก็เป็นส่วนสำคัญของการปล่อยวางเหมือนกันค่ะ บางทีการค่อยๆ คลายปมออกทีละนิด ก็ยังดีกว่ากำมันไว้แน่นไม่ยอมปล่อยนะคะ
เข้าใจแล้วครับ คือให้เวลาทำงานของมันไปพร้อม ๆ กับที่เราก็พยายามดูแลใจตัวเองไปด้วย ครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับ สิบเอ็ด กลยุทธ์สุดท้าย รวมเป็น ยี่สิบเอ็ด กลยุทธ์ที่ล้วนเป็นเครื่องมือช่วยให้เราฝึกฝนการปล่อยวางได้จริง จะเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องของเวทมนต์อะไรเลย แต่เป็นทักษะที่ต้องฝึกฝนลงมือทำอย่างต่อเนื่อง มีวิธีหลากหลายให้เลือกปรับใช้ตามสถานการณ์ แล้วก็เอ่อตามจริตของแต่ละคนด้วยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็ก่อนจะปิดท้ายนะคะ อยากชวนมองอีกมุมหนึ่งค่ะว่า บางทีการปล่อยวางที่อาจจะสำคัญไม่แพ้กัน หรืออาจจะเป็นด่านแรกเลยก็ได้ คือการปล่อยวางความคาดหวังที่เรามีต่อกระบวนการปล่อยวางของตัวเองนี่แหละค่ะ
อ๋อ ปล่อยวางความคาดหวังที่จะต้องปล่อยวางให้ได้
ใช่ค่ะ การคาดหวังว่าต้องทำตามทุกข้อได้เป๊ะๆ ต้องรู้สึกดีขึ้นทันที ต้องไม่กลับไปรู้สึกแย่อีกเลย ความคาดหวังพวกนี้เองที่อาจจะสร้างแรงกดดัน แล้วก็ความทุกข์เพิ่มขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว การยอมรับว่าการเดินทางนี้มันอาจจะมีขึ้น มีลง มีวันที่ทำได้ดี มีวันที่กลับไปจุดเดิมบ้าง การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของกระบวนการนี้ในตัวเราเอง อาจจะเป็นการปล่อยวางที่แท้จริง แล้วก็เป็นก้าวแรกสู่ความสงบในใจอย่างยั่งยืนก็ได้นะคะ
โห เป็นมุมมองที่น่าสนใจ แล้วก็ปลดล็อกได้ดีมาก ๆ เลยครับ ขอบคุณสำหรับบทสนทนาที่เจาะลึก แล้วก็ให้แนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนในวันนี้นะครับ หวังว่าชุดเครื่องมือเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่กำลังฝึกฝนเรื่องการปล่อยวางอยู่นะครับ
ยินดีเสมอค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ